ให้อัยการเมื่อไหร่นะคะ
ถ้าไป
อืม
ที่สำนักงานอัยการจังหวัดสงขลานะครับก็ไปบอกเขาบอกว่าผมให้มาบอกว่าอาจารย์ปรเมศนะอัยการปรเมศให้มาเขารู้ครับวันนี้เราบอกไปทั่วประเทศละ
ค่ะ อืม อืมอืม
บอกว่าชาวบ้านถ้าไปถึงที่สำนักงานอัยการแล้วบอกอัยการปรเมศให้มาหาเนี่ย
ค่ะ อืม
นั่นหมายความว่าเป็นผู้ชมที่ดูจากทางรายการ
อืมค่ะ
นะครับและถ้าเป็นเรื่องบางทีผมจะโทรไปบอกไว้ให้ก่อนจะไปเมื่อไหร่ก็บอก
อืมอืม ค่ะ
โอเคไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่
ครับ
แล้ว
ะ
เดี๋ยวนะอาจารย์
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราไปที่ศาลถ้าว่าเขาจะแบบว่าเขาจะสู้คดีอะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วมันจะมีชนะมีแพ้อะไรแบบนี้ไหม
มันก็มีแหละถ้าสู้คดีมันถ้ามันชนยังไงล่ะผมถามแค่นี้อ่ะชนรถชนคนชนคนใช่ไหม
ค่ะ
ชนคน
รถ
ตอนคนเดินข้ามถนนหรือไง
ชนคือลูกชายขับรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แล้วเขาขับรถกระบะมาชน
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าลูกชายน่ะออกจากซอยแต่ว่าไม่ได้ชนที่ปากซอยมันมาชนที่กลางถนน
ชนหน้าชนหลัง
อ๋อชนที่กลางถนนนะคะ
ก็ต้องดูรายละเอียดไงที่เราต้องถามกันว่าทำไมเหตุที่เขาสู้คดีเพราะเขาอาจจะเขาบอกว่าเขาไม่ผิด
ค่ะ อืม
ไอ้ตรงนี้ผมมองไม่เห็นเหตุการณ์หรอกครับก็ลองดูรอดูพนักงานสอบสวนเขาจะว่ายังไง
ค่ะ อืมนะคะเพราะทุกอย่างมันอยู่ตามข้อเท็จจริงหมดนะคะอืม
นะ
ค่ะคือไปติดต่อที่โรงพักตั้งหลายหนแล้วเขาก็มันก็ไม่คืบหน้าค่ะ
มันยังหรอครับ2 เดือนเนี่ยตำรวจช้าอยู่แล้ว 2 เดือนเนี่ยนะ2
ค่ะ
เดือนได้ประกันตัว3 เดือนถึงจะส่งตัวเขาอาจจะดึงไว้ได้ถึง6 เดือน
อืมอืมอืมอ๋อดึงไว้ได้ถึง6 เดือนเลยใช่ไหมคะ
คือไม่ใช่อย่าใช้คำว่าดึงไงเขาดำเนินการสามารถดำเนินการสอบสวน
อ่าค่ะ เออ
ได้ภายในเวลา6 เดือนนับแต่วันที่จับ6
อืม
เดือนเสร็จแล้วก็ต้องไปขังผู้ต้องหาถ้าไม่ขังผู้ต้องหาก็ต้องส่งสำนวนให้อัยการ
ค่ะ อืมนะคะต้องรอนิดนึง
นี่เพิ่ง 2 เดือนรอนิดนึงรอนิดนึง
อืม
นะครับ
ค่ะเราก็พยายามถามเจ้าที่ตำรวจว่าส่งให้อัยการหรือยัง
รู้จักใช่ไหมรู้จักตำรวจเจ้าร้อยเวรรู้จักแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
นั่นแหละ
อืมนะคะ
เดือนนึงก็เที่ยวไปถามก็หนนึงเดือนเที่ยวไปถามหนนี้ก็รู้เองครับ
อืมก็คือพยายามไปถามนิดนึงนะคะ
นะ
นะ
ค่ะ
โอเคครับ
คะส่วนมีอะไรก็โทรกลับมาใหม่นะคะ
ครับ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาต้องสรุปสำนวน
คือใช่คือมันต้องตาม
หาหลักฐานพยาน
เราเองเราก็ต้องตามนะ
อืม
ผู้เสียหายบางคนไม่ตามอย่างที่เกิดที่ระยอง
ค่ะ
แจ้งความไว้เดือนเดียว แล้วคดีเด็กที่เป็นออทิสติกที่ถูกข่มขืนเดือนเดียวอุ้ยเดือนเดียวอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบกระบวนการสอบสวนนี่นะครับต้องรอบคอบ
อืม ค่ะ อืมนะคะคือ ต้องทำให้รอบด้านด้วยอืม
ครบทุกด้าน
ค่ะ
เรารีบเกินไปสำนวนก็จะเสียหายนะครับ
อืมนะคะรอนิดหนึ่งนะคะมีอีกสายหนึ่งค่ะคุณสนองนะคะปรึกษาเรื่องของมรดกค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
คุณสนองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฟังทางโทรทัศน์ฟังทางโทรศัพท์
ทางโทรศัพท์ค่ะ คุณสนองคะลดเสียงโทรทัศน์นิดนึงนะคะแล้วฟังทางโทรศัพท์นะคะ
ฮัลโหลครับ ครับครับครับ
เชิญเลยครับ
ครับครับรู้แล้วครับ
ค่ะ
ผมอยากถามอาจารย์ในเรื่อง
เรื่อง
ผมจะถามอาจารย์ในเรื่องไอ้เป็นผู้จัดการมรดกนี่เขาทำอะไรได้บ้างครับ
เรื่องอะไรคะ อืม
เป็นผู้จัดการมรดกของใครของภรรยา
ไม่คือเป็นผู้จัดการมรดกของ พ่อและแม่ครับ
ก็สามารถจะแบ่งทรัพย์สินได้หมดไง
ครับผม ครับผมเป็นทายาท
อืม
ผมอยากจะถามว่าเป็นผู้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าเราเป็นทายาทเนี่ยเราก็เป็นผู้มีส่วนได้เสียในกองมรดกเมื่อเป็นผู้มีส่วนได้เสียในกองมรดกก็สามารถยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกได้
อืม ค่ะ อืม
พอเป็นผู้จัดการมรดกแล้วหน้าที่ของผู้จัดการมรดกคือ1ทำบัญชีทรัพย์สินประการที่2เอาทรัพย์สินนั้นมาแบ่งแยกให้แก่ทายาทแล้วก็ทำบัญชีทรัพย์สินไว้อีกว่าแบ่งให้ใครราคาเท่าไหร่แค่นั้นแหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมค่ะ ค่ะ
โอเคไหมครับ
ครับครับผม
ค่ะคุณสนองคะ
ได้ยินเปล่า
ครับผมครับผม
อ่านะคะทำตามนี้เลยนะคะ
คือตอนนี้คือตอนนี้มันมีปัญหานะผมขอถามปัญหาหนึ่งว่า
ปัญหาว่า
คือมันมีปัญหาที่ว่าเป็นผู้จัดการมรดกนี่คือพี่เขาเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว
อืม
ครับ
อืม
ประมาณมาประมาณเกือบจะ30 ปีแล้ว
ค่ะ
ปีคราวนี้
แล้วไม่แบ่งทรัพย์สินให้เหรอ
พอดีน้องชาย ก็ไปหาทำงานไปก็หายไปนานๆครับ20-30 ปีถึงได้เห็นหน้ากัน
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็พี่ชายคนนี้พอดีมาพบกันก็เลยมาขอแบ่งกันเป็น พอดีคนที่ถือจัดการมรดกนี่เขาไม่ยอมแบ่ง
แล้วเขาว่าไง
อืม
ให้เขาก็หนีไปเดี๋ยวเขาก็หนีไป
อ๋ออย่างนี้ดิอย่างนี้
อืม
ถ้าเขาเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเขาไม่จัดการมรดกเราก็ยื่นคำร้องต่อศาล
ค่ะ
ขอให้ศาลเรียกผู้จัดการมรดกมาแถลงทรัพย์สินและวิธีการจัดการ
อืม
ถ้าเขาไม่มาแถลงเราก็ยื่นคำร้องฉบับขอถอดถอนการเป็นผู้จัดการมรดกและให้เราเป็นผู้จัดการมรดกแทน
อืม
ครับครับผม
ค่ะ
แล้วมันมีครับครับผม ครับแล้วมันมีอย่างนี้อีกอย่างที่ไอ้ชาวบ้านเนาะปากเสียงหลายๆเสียงบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการมรดกนี่เขาไปขึ้นเอาเป็นชื่อของเขาได้แล้วนะเขาบอกงั้น
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะไปเปลี่ยนชื่อเลยเหรอคะ
ครับเขาก็บอกไปเปลี่ยนชื่อได้
เออ
ไอ้เปลี่ยนชื่อใช่
มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรือครับ
คือต้องเปลี่ยนชื่อจากคนตายมาเป็นชื่อผู้จัดการมรดก
อืม อืมค่ะ
และจากผู้จัดการมรดกถึงไปแบ่งปันให้กับทายาทครับ
อืมค่ะ
ครับผม
คือเปลี่ยนชื่อได้แต่เขาต้องแบ่งให้
มันต้องแบ่ง เปลี่ยนชื่อก่อนเปลี่ยนชื่อก่อนอย่างสมมติว่าที่ดินมาเป็นของชื่อผู้จัดการมรดกแล้วทีนี้ที่เหลือผู้จัดการมรดกก็ไปจัดการแบ่งให้กับทายาท
อืม ค่ะ อ๋อนะคะแต่ผู้จัดการมรดกไม่มีสิทธิ์เอาไปเป็นของตัวเองแล้วเอาไปขาย
ไม่มีสิทธิ์ก็ได้เฉพาะส่วนของตัวเอง
อืม
แต่ถ้าเอาไปขายอ่ะ
ครับผม
ติดคุกได้
อืมนะคะ
แล้ว นี่ผมขอถามอีกทีหนึ่งครับ
อ้าวเอาอีกนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
คือถามว่าที่เขาเป็นผู้จัดการมรดกนี่เขาเอามรดกเอาที่โฉนดนี้ไปทำไม่ได้ครับเช่นจำนอง
อืม
หรือไปทำอะไรได้หรือเปล่าครับผม
ค่ะ
ถ้าเป็นที่ดินเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนชื่อเขาก่อนเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วเขาถึงเอาไปทำได้ครับ
อืม ค่ะ
นี่ไอ้ที่นี่มัน
ค่ะ คุณสนองคะ
มันไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อก็ชื่อเหมือนเดิมมาแหละชื่อแม่แต่เขาเป็น
ทำไม่ได้นอกจากเอาไปแบบไปวางประกันไว้เฉย
อืมอืมอืม
อ๋อ
ๆนะแต่ถ้ากลัวจะสูญหายไปเนี่ยจริงๆที่ดินเนี่ยไม่ต้องตั้งบริการมรดกก็ได้
ค่ะ ค่ะ
พาลูกญาติพี่น้องทุกคนไปพบเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเขาก็ทำให้ไม่ต้องมีผู้จัดการก็ได้ครับ
อืม อืม
ครับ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 
นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สนองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เสียงมันคืดๆนิดหน่อยครับ
ใช่นะคะ ตอนนี้มีอีกสายหนึ่งค่ะ
อ่ะ
คุณแอนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องอะไรคะ
อ๋อ หนูอยากรู้ว่าหนูได้ผัวหนูได้แฟนเป็นคนไทย
ค่ะ
แต่หนูเป็นคนพม่าแต่หนูไม่มีใบอนุญาตเลย
เออ เออค่ะ เข้ามาไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
หนูจะทำยังไงถึงหนูจะได้
อืม นะคะ คุณแอนเข้ามาไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
อะไรนะ
จ้าไม่ถูกต้องจ้า
อืม คุณแอนเป็นคนพม่าค่ะ
และทีนี้มีสามี
อยาก จะมีสามีคนไทยและอยากได้สัญชาติเป็นสัญชาติไทยใช่ไหมฮะ
ไม่อยากได้เป็นสัญชาติไทยหรอกอยากได้แบบแค่ใบอนุญาตอยู่ที่เมืองไทยได้ก็พอจ้ะ
อ๋ออยาก ได้ใบอนุญาตที่อยู่ในเมืองไทยได้
จ้ะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้เข้ามาทำงานหรือไง
อ๋อตอนที่มาทำงานอยู่น่ะนะโค้ชนายผมไม่เคยทำให้เลยจ้ะไม่เคยไปขอใบอนุญาตให้
อ๋
ทีนี้ได้แฟนเป็น
อ๋อ
อค่ะ
คนไทยก็ย้ายมาอยู่กับแฟน
อืม
แต่ก็ไม่ค่อยได้มีความรู้ที่ใบจะไปทำนู่นทำนี่
อ๋อ
อืม
โอเค
ให้หนูก็เลย
อืมอืม
คือตอนนี้นะ
ไม่มีเลยจ้ะ
ค่ะ
คือตอนนี้ไม่ได้ขออนุญาตชั่วคราวที่เขาเปิดให้ขอนี่ก็ไม่ได้ไปขอถูกไหม
อืม
จ้า
เออ
ค่ะ
เคยไปที่อำเภอครั้งนึงแฟนก็พาไป
อืม
อืมอืม
อืม
ทีนี้อำเภอเพราะว่าหนูอยู่ของแก่อำเภอก็ ว่าตอนที่หนูเข้ามามันไม่มีอนุญาตเขาก็เลยทำให้เขาก็ทำให้ไม่ถูกเขาบอกให้ไปเดินเรื่อง
อืม
ที่ไหนไม่รู้หนูก็ไม่มีความรู้นะก็เลย
อ๋อ
อ๋อค่ะ
อยากรู้ว่าจะทำยังไง
อืมอืมอืม
เขาจะให้นายจ้างเป็นคนไปแจ้ง
ค่ะ
ไม่ใช่เราไปแจ้งนะ
อืม
เราทำงานอยู่กับนายจ้างไหมต้องให้นายจ้างพาไปแจ้งทีนี้นายจ้างไม่ค่อยอยากพาไปแจ้งเพราะมันเสียค่าใช้จ่ายแยะ
ค่ะ อ๋อ นะคะ อืมอืม
มันเสียค่าใช้จ่ายหลายตังค์นะค่ารักษาพยาบาลมันได้บัตรประกันสังคมเหมือนกันน่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
แต่พักหลังนี่เสียแพงนายจ้างเลยไม่ค่อยพาเมื่อก่อนพาไปทีก็
จ้า
4-5 พัน
อืม นะคะ
พอพา 4-5 พันแล้วลูกจ้างหลบหนีอีก
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันต้องคุยกับนายจ้างให้นายจ้างเขาพาไปครับเวลาเขาเปิดอ่ะ
อืม อืม
ไม่ทราบว่าตอนนี้หนูไม่มีนายจ้างหนูจะให้แฟนหนูไปทำให้ได้ไหมจ๊ะ
ได้ก็ถ้าแฟนเป็นนายจ้างสิก็สมมุติให้แฟนเป็นนายจ้างไปสิ
อื
อ๋อ
ม
จ้ะจ้ะขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อืม
ค่ะ นะคะอันนี้
เราส่งไปถึงพม่าไหมเนี่ยทีวีเรา
อืมอืมค่ะน่าจะส่งไปได้หลายที่นะคะ
ดาวเทียม
เพราะว่ามีต่างด้าวโทรเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย
มันไปถึงเยอะนะครับแต่จริงๆก็ดีนะถือว่าเป็นช่องทาง
นะคะ อืม
คือนายจ้างเนี่ยต้องพาไปแจ้งเพื่อรับอนุญาตเหตุที่ต้องนายจ้างเพราะเขาไม่ต้องการให้ลูกจ้างในสเปะสปะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่นี่นายจ้างไม่อยากพาไปเพราะพาเสียค่ารักษาพยาบาลค่าธรรมเนียมค่าเมื่อก่อนเสีย
อืม
2,000 ตอนหลังเสียเป็นหมื่นต่อปี
ค่ะ อ๋อนะคะก็เลยมีการหลบเลี่ยงกัน
ก็เลยไม่ค่อยแจ้งกันพักหลังเนี่ยที่ถามมาเยอะนี่รู้เลยเพราะค่าธรรมเนียมมันแพง
อืม ค่ะและอย่างของคุณแอนเองเนี่ยให้สามีสามารถไป
ข้อหาทำเป็นก็คือเข้ามาประกอบอาชีพเป็นคนใช้ก็ได้ไง
อ๋อนะคะก็เราเป็นคนรับใช้เป็นคนใช้
ใช่
อืม
คือต่างด้าวเนี่ยพรบต่างด้าวต้องการควบคุมว่าคนต่างด้าวเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่อยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรจะได้จัดการถูกใช่
อืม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  จะได้รู้ อืมนะคะ
แค่นั้นนะครับหลักคิดทางกฎหมายท่านผู้ชมก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืมอืม
หลายๆเรื่องเนี่ยเราไปแตกจนเราลืมอ่ะแต่ถามว่าพรบคนเข้าเมืองเนี่ยคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งตรวจว่าใครเข้ามาบ้างและควบคุมกำกับให้ออกตามกำหนดระยะเวลา
อืมอืมอืม อื
สองถ้าคุณจะขออยู่คุณอยู่ได้อย่างไรไปอันนี้คือวิธีการ
มนะคะ อืมอืมอืมนะคะคือต้องการดูต้องการควบคุมต้องการรู้ว่าอยู่จุดไหนบ้าง
ถ้าผมจะอธิบายอะไรให้ท่านผู้ชมมีสายไหม
อืมไม่มีค่ะไม่มีแล้วค่ะค่ะ
ยังไม่มีนะไม่มีแล้วนะผมอธิบายอะไรให้ฟังมันมีที่ดินอยู่เนี่ยที่ดินป่าสงวนนะครับ
เออ ค่ะ
ที่ดินป่าสงวนนั้นมันก็เป็นไปตามพรบป่าสงวนแห่งชาตินะครับทีนี้ถามว่าแล้วพรบป่าไม้ล่ะเกี่ยวอะไรกับป่าไม่เกี่ยวเลยพรบป่าไม้เนี่ยเป็นเรื่องของตัดไม้ตั้งลงเลื่อยตั้งลงกลึงชักลากไม้เคลื่อนย้ายไม้ก็จะหมายความว่าไม้เศรษฐกิจพรบป่าไม้ไม่ได้พูดถึงเรื่องปลูกป่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
ป่าสงวนแห่งชาติไม่ได้พูดถึงเรื่องทำไม้
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พรบมันมีอีกหลายตัวอย่างคุ้มครองสวนสัตว์ป่าก็คือเขต
ค่ะ อืมอืมอืม
ทีนี้ถ้าเราพูดง่ายแบบภาษาชาวบ้านนะพรบป่าไม้ว่าในเรื่องไม้
ค่ะ อืม
ตัดโค่นชักลาก
อ๋อค่ะ
นะพรบป่าสงวนพูดด้วย
ค่ะ
เรื่องดินกับเรื่องไม้ที่หวงห้ามเด็ดขาด
ค่ะ อืมอืมอืม
ทั้งดินทั้งน้ำห้ามใครบุกรุก
ที่สงวนไว้นะคะอืม
โอเค ต่อมาที่ดินเนี่ยเสื่อมโทรม
ค่ะ
มันวิ่งไปหาสปก.
อืม
สปก.ก็เอาที่ป่าสงวนที่เสื่อมโทรมมาจัดเป็นที่สปก.
ค่ะ อื
แต่ปรากฏในที่ตรงนั้นมันยังมีไม้สักอยู่หนึ่งต้น
ม ค่ะ อืม
ไอ้คนได้สปก.ไปตัดไม้สักผิดพรบป่าไม้
เพราะมันยังอยู่
เพราะมันเป็นเรื่องของไม้
เป็นเรื่องของไม้นะคะ
เห็นไหมถ้าอธิบายอย่างนี้เข้าใจกว่า
อืม
พรบป่าไม้เรื่องไม้พรบป่าสงวนเรื่องของดินและไม้พรบสปก.เป็นเรื่องของดินทำกิน
ค่ะ อ่า ค่ะอืมนะ อันนี้อธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจ
ให้เข้าใจเพราะฉะนั้นไม้นะครับต้นไม้สักไม้หวงห้ามประเภทกอยู่ในบ้านเราก็ตัดไม่ได้
อืมอืม ค่ะ
ยกเว้นเราไปขออนุญาตทำสวนป่าถ้าทำสวนป่าในไม้เศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
คุณไม่ต้องขออนุญาตตัดแต่คุณตัดเมื่อไหร่คุณแจ้งเขาทราบแต่ก่อนจะตัดก่อนจะทำพรบคุณขออนุญาตทำที่ก่อน
อืมอืม อืม ค่ะ อืมนะคะ
แค่นี้
จะได้รู้ไว้ อืมนะคะนี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของอาจารย์ประเมศนะคะแต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์นะคะสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าว
ครับ หมดแล้วโอเค
สามารถพบอาจารย์ประเมศได้ทุกวันพฤหัสนะคะที่หน้า
สัปดาห์หน้ามาครับ
อาจารย์มาแน่ๆนะคะสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์
มาครับ
023383837 9 ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ